ภูมิใจในตัวพีพีมาก แล้วก็รักพีพี
พีพีคือความสมบูรณ์ของครอบครัว
ไม่รู้จะบอกอะไรก็บอกแค่รักพีพีละกัน
นี่แหละก็ เป็นความสมบูรณ์ของครอบครัวแล้วก็ทำหน้าที่ลูกที่ดีให้กับครอบครัวต่อไปแล้วกันนะคะและนี่นะคะก็เป็นความประทับใจเล็กๆน้อยๆนะคะที่ครอบครัวเนี่ยได้พูดถึงน้องพีพียังมีคลิปอีกเยอะแยะมากมายก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะคะ
สับปากหวานเจี๊ยบ
กับพีพีชอบทะเลาะกันค่ะพอน้องได้ไปแลกเปลี่ยนเหงาแล้วก็ชอบแบบวิดีโอคอลมาหาก็สนิทกันมากขึ้นก็รู้ว่าน้องอยากลองทำในด้านนี้แต่ว่าตอนเด็กพีพีไม่เคยคิดจะเป็นแบบในมุมนี้เลยค่ะ
พีพีตอนเด็กก็จะเป็นเด็กที่น่ารักมาก ติดแม่มาก ถ้าม้าไปสระผมพีพีก็จะนอนอยู่บนตัวม้า ถามว่ามีแววเป็นดาราไหม ตั้งแต่ตอนเด็กไม่มีแววนะคะ แต่พอเริ่มโตในส่วนตัวม้ามาว่ามีแววในเรื่องหน้าตาของน้อง แต่ในเรื่องผลงานการแสดงเนี่ยก็ยังคิดไม่ออกว่าน้องจะแสดงได้ เพราะว่าน้องขี้อายมาก
เริ่มตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยที่เป็นคนขี้อ้อนติดแม่มากโตขึ้นมาหน่อยใหม่มัธยมพีพีก็เป็นคนขี้อายไม่มั่นใจในตัวเองพีพีไม่สามารถเดินไปซื้อข้าวกินตอนกลางวันได้ไม่เคยคิดเลยว่าพีพีจะทำได้แต่พอเห็นผลงานของพีพีออกมาแล้วเนี่ยต้องยอมรับว่าพีพีทำเต็มที่มากทำได้ดีที่สุด
มันก็เปลี่ยนแปลงเยอะคือแบบเหมือนน้องก็มีคนที่ชอบเยอะมีแฟนคลับเยอะขึ้นแฟนคลับน้องคือค่อนข้างน่ารักค่ะไม่ล่วงเกินอยู่ในขอบเขตของตัวเองอะได้เห็นมุมต่างๆของแบบผู้คนอะแล้วว่ามันก็น้อยคนที่จะมีโอกาสเจอมันก็ทำให้ทั้งตัวน้องเติบโตขึ้นแล้วก็ตัวเราก็เติบโตขึ้นด้วยแต่ว่าทุกอย่างโดยรวมก็โอเคเพราะว่าแฟนคลับน้องก็คือน่ารักมาก
ในส่วนตัวในครอบครัวก็ไม่มีไม่มีพฤติกรรมอะไรที่เปลี่ยนแปลง ก็ยังทานข้าวด้วยกันดูหนังด้วยกัน แล้วก็ช้อปปิ้งด้วยกันเหมือนเดิม
ตั้งแต่พีพีเข้าวงการบันเทิงเนี่ยก็เริ่มมีแฟนคลับมากขึ้นแล้วก็ตอนนี้แฟนคลับต่างๆเนี่ยก็มาเป็นแฟนคลับป๊าป๊ามาม้าพี่เพชรมาม่าในบ้านขอบคุณขอบคุณที่ให้การสนับสนุนพีพีจะคอยเตือนพีพีอยู่ตลอดเวลาว่าการที่พีพีมีชื่อเสียงแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องยากแล้วแต่การรักษาชื่อเสียงไว้ให้นานๆเนี่ยเป็นสิ่งที่ยากกว่า
ปรึกษาเพราะว่าเหมือนตัวหนูเริ่มทำแบรนด์ของตัวเองก่อนส่วนใหญ่ก็คือปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ทั้งตัวเราแล้วก็ตัวน้องด้วยทางครอบครัวช่วยกันคิดค่ะว่าแบบยังไงดีอะไรแบบเนี้ย
มีมาปรึกษาค่ะ นอนคิดคืนนึงแล้วก็มาปรึกษาเลยว่าพีพีจะทำแบรนด์เสื้อผ้า เขาก็คิดมาเป็นกระบวนการที่มาม่าเห็นแล้วว่าน่าจะโอเค ที่มาให้คำปรึกษาก็ในเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจการบัญชี ข้อกำหนดกฎหมายต่างๆ ให้เขาไปคิดแล้วก็ไปรันธุรกิจของพีพีให้ให้มันออกมาสมบูรณ์แบบที่สุดอะค่ะ
จำได้แล้วว่าวันแรกที่มานั่งคุยกันว่าพีพีจะทำเสื้อผ้าขายก็จะเล่าเป็นฉากๆว่า
เสื้อมีกี่สีกี่แบบแต่ละแบบเป็นยังไง
ซึ่งทุกอย่างพีพีเป็นคนออกแบบหมดเลยป๊ากับม้าฟังแล้วก็มีความรู้สึกว่าอืมพีพีสามารถทำได้อยู่ไม่เรื่องพี่ไม่ติดข้องสงสัยเลยสนับสนุนพีพีทุกเรื่อง
ก็ภูมิใจเพราะว่าก็คือรู้ว่าแบบรู้ว่าพีพีเหนื่อยอย่างเงี้ยแบบ ก็รู้ว่าพีพีเหนื่อยเพราะแบบบางวันอย่างเงี้ยพีพีก็คือลงมาหาที่ห้องแล้วก็แบบร้องไห้อย่างเงี้ย รู้ว่าทำเต็มที่แล้ว ขอสู้ๆ
ก็รู้สึกภูมิใจในตัวพีพีมาก เพราะมาเคยไปดูน้องที่ถ่ายทำที่ภูเก็ต ก็รู้สึกว่างานเป็นงานที่หนักมาก ต่อสู้กับเรื่องส่วนตัวด้วย เรื่องงานด้วย จนผ่านมาถึงวันนี้ มาก็รู้สึกภูมิใจที่พีพีสามารถแยกแยะได้ แล้วก็ทำมันออกมาได้ดีที่สุด ส่วนเรื่องธุรกิจมาก็รู้สึกภูมิใจ เด็กอายุแค่ ยี่สิบสอง สามารถที่จะคิดว่าตัวเองอยากทำอะไร แล้วก็ทำออกมาได้สำเร็จ
ป๊ามารู้สึกภูมิใจพีพีมากพีพีเป็นความสมบูรณ์ของครอบครัวเป็นลูกที่ดีที่สุดของป๊ากับม้าแล้วก็เป็นน้องชายที่ดีที่สุดของพี่เพชรด้วย
เหมือนมันก็ผ่านจุดจุดที่ยากมาแล้วก็ก็เริ่มไม่ห่วงก็ทำเต็มที่แล้วก็มีอะไรก็ก็อยู่ตรงนี้ก็ไม่รู้จะห่วงยังไง
ม้ารู้สึกห่วงเรื่องสุขภาพพีพีมากที่สุดค่อนข้างจะพักผ่อนน้อย งานก็ค่อนข้างจะหนัก ก็อยากจะให้พีพีพักผ่อนได้มากขึ้น ทานอาหารได้มากขึ้น ที่ห่วงก็มีประมาณนี้ค่ะ
เป็นห่วงในเรื่องของการขับรถเพราะพีพีเป็นคนที่ขับรถเร็วขับให้มันช้าๆหน่อยพักผ่อนให้มากหน่อยเพราะพีพีนอนยากให้รักษาสุขภาพด้วย
ดีใจกับน้องเนอะภูมิใจมากนะอยู่ด้วยกันอะไรด้วยกันแบบ
พี่ลิศไม่ร้องไห้นะคะ
จะอยู่เป็นกำลังใจเป็นที่ปรึกษาข้างๆให้น้องอะไรไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
บอกว่าน้องพีพีเก่งมากค่ะภูมิใจตัวน้องพีพี เหมือนเดิมดีแล้วทำดีแล้วทำดีก็ไม่อีกค่ะน้องพีพีได้อีก
ใช่อ่ะให้ป้าอวยพรกับคอลเลคชันสองของน้องพีพีหน่อย
สองขอให้ปังปังปังกว่าเดิมอีกนะคะเปิดปุ๊บหมดปั๊บ
ค่ะขอบคุณ
รวยนะคะซีโอ
ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กับแก๊งเพื่อนสนิทของน้องพีพีแล้วค่ะตั้งแต่สมัยเรียนจนจนถึงปัจจุบันนี้เคยคิดไหมว่าเขาจะประสบความสำเร็จขนาดนี้มีธุรกิจยิ่งใหญ่ขนาดนี้
ก็ดีใจกับเพื่อนเออ
ภูมิใจเนาะ
ไม่คิดว่าเพื่อนจะมาไกลขนาดนี้
แล้วตอนที่อยู่มหาลัยเนี่ยมีคนกรี๊ดเขาไหม
มีคนคิดว่าเอ้ยคนนี้หล่อ
แล้วนางเขินปะ
ไม่เขินค่ะชอบออกสไตล์
ตอนแปลรักออนอย่างเงี้ยพวกเรามีปฏิกิริยาไงบ้างอะ
กรี๊ดค่ะคำเดียว
ตกใจนิดนึง
ไม่คิดว่าเพื่อนจะทำได้ดีขนาดนี้
ใช่แต่ปกติเพื่อนก็ชอบแสดงละครแสดงละคร
แสดงละคร
Color Culture คอสองอวยพรเลยค่ะเริ่ม
หมดแน่นอนค่ะ ก็คือต้องไปรอรอบ pre-order แน่นอน กด
ปังปังเฮงเฮงค่ะ
ขอให้ได้ยอดขายร้อยล้านค่ะ
ตอนที่น้องจะเริ่มทำเนี่ยน้องได้มาปรึกษาเพิร์นบ้างไหม
ก็มีเล่าให้ฟัง อยากให้ทำไซส์ใหญ่ด้วยแม่ใส่ไม่ได้
สำหรับสาว plus size
ทุกวันนี้ใช้ได้แค่สติกเกอร์
อยากให้พี่เพิร์นพูดถึงน้องนิดนึงค่ะ
ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะเพราะว่าเขาก็น่าจะรู้แหละว่าเราแบบว่าหวังดีกับเขาเราแบบ support เขาเต็มที่นะอะไรเงี้ยอยากให้เขาเติบโตไปในทางที่ดี ไม่ว่าจะวันไหนวันข้างหน้าอีกกี่ปีอีกกี่อะไรเงี้ย เราก็จะยังยืนอยู่ support ตรงนี้เขาอยู่เหมือนเดิม
แล้ววันนี้น้องมี
ร้องไห้
โอ้ย บอลก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นสไตลิสต์ที่อยู่ที่นาดาวแล้วก็ทำงานให้กับน้องพีพีมาตั้งแต่เริ่มต้น ย้อนไป ห้า ปีที่แล้วน้องเป็นไงบ้าง
เด็กน่ารักคนหนึ่งแหละเจอทุกทีก็ทักทาย ความน่ารักทักทายพูดคุยอัธยาศัยทุกอย่างเหมือนเดิม แล้วก็มีการทำงานที่ดูเป็นมืออาชีพขึ้น ตอนแรกแต่ที่โทรมาว่าแม่มาช่วยหน่อยจะทำคอลเลกชันบอกว่าเต็มที่เลยเพราะเราก็รู้แล้วว่าพีพีก็เป็นคนชอบแต่งตัวอยู่แล้ว พอเขามาทำตรงนี้ก็คือถูกทางเขาเลย ถ้ารู้ว่าจะทำงานพีพีเนี่ยมันก็ happy มาจากบ้านแล้วมันรู้แล้วว่าวันนี้เราจะ enjoy กับทีมอย่างมีความสุขแน่นอน
ก็แสดงว่าพีพีเป็นพลังบวกให้กับทุกคน
พลังบวกสนุกวันเชื่อเลยว่าพีพียังจะประสบความสำเร็จเพิ่มเติมขึ้นไปได้อีกเรื่อยๆเลยนี่มันน่าจะเป็นแค่ก้าวแรกแหละน้องจะไปได้ได้ไกลมากกว่านี้เยอะเลยแล้วยังเป็นพีพีที่ทุกคนยังรักอยู่ตลอด
อย่าลืมพี่บอลเนาะ
ห้ามลืมนะ
ขอแสดงความยินดีกับ Color Culture Collection สองของน้องพีพีด้วยนะคะ ก็ที่ผ่านมาตั้งแต่รู้จักกันเนี่ยหวานก็จะเห็นพัฒนาการของน้องหลาย ๆ อย่างมาก มีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นในวัยแค่ ยี่สิบสอง ปีของเขาอะไรอย่างเงี้ย ทุกก้าวที่น้องเดิน ทุกก้าวที่น้องทำก็ก็ยินดีกับน้องเสมออยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะเป็นกำลังใจให้น้องตลอดไป ทุกคนก็จะคอยเป็นพลังบวกเขาคงก็จะคอย support น้องตลอดไป ขอให้น้องประสบความสำเร็จตลอดไปแล้วกันนะคะ